ความเรียบร้อยสำนักงานแรงงานจังหวัดสงขลาได้จัดโครงการประชุมสัมมนาเชิงรวม 58 คน มีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการให้บัณฑิตไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ชุมชน หรือร่วมกับหน่วยงานอื่นๆได้กล่าวให้โอวาทและเปิดโครงการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรา ที่ได้ อะไร มาเป็นตัวแทน สิทธิสวัสดิการสิทธิต่างๆการจ้างงาน ทั้งหมดนี้58มี ไทยอิสลามกี่คน ทำไมไม่ใส่เหมือนเพื่อน นะ แล้วก็ อยู่กันเป็น10 ปีแล้วใช่ไหมนี่ได้ประโยชน์เยอะ ถ้าเรายังไม่อิน ของในหลวง ถ้าของในหลวงก็ความรู้กาย ร่างกายเราสามารถแยกออกเป็นคือข้อปฏิบัติ ถ้าศีลคือข้อปฏิบัติ แล้วก็ใช่ไหมครับ อันที่สามขออนุญาตอีกใช้คำว่าสมาธิ